بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับ กลับมาในชั่วโมงของวิชาซอรอฟนะครับเราก็ยังคงอยู่ในการศึกษาต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าวิชาซอรอฟเป็นวิชาที่ จะบอกสอนให้เรารู้ หรือพูดง่ายๆมีเป้าหมายหลัก2ประการเหมือนกัน จะมีเยอะไม่เป็นไรตัดให้มันเหลือเท่าๆกันจำง่ายๆหนึ่ง
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปของนั้น
ที่มาที่ไปของ
คำนั้น
คำนั้นๆ
คำนั้นๆถูกไหมคำคำหนึ่งมันเดิมทีเป็นอะไรแล้วมาเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับเรารู้จากวิชาซอรอฟนะฮะสอง
อ่านภาษาอาหรับได้โดยไม่มีสระ
อ่านสระได้โดยไม่มีสระ
ไม่มีสระนี่คือข้อ เขาเรียกจุดเด่นของวิชาซอรอฟเลยเรียนซอรอฟแล้วยังอ่านภาษาอาหรับไม่ออกแบบไม่มีสระนะแสดงว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของซอรอฟ อ่านได้แต่อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่มันต้องอ่านได้ อย่าง 80-90% ขึ้น นะบางอันอาจจะผิดพลาดไม่เป็นไร นะฮะเพราะคนเรามันไม่ใช่ภาษาเราข้อที่หนึ่ง สองคือบางทีการเรียนของเราก็มีผลเหมือนกันแต่มันต้องได้ยังไงก็ต้องได้ถ้าเรียนซอรอฟต้องอ่านได้นั่นคือเป้าหมายของมันนะครับเหมือนที่เราเรียนนะฮูที่เราบอกไป2อย่างเหมือนกันนะฮะอ่ะเรากลับมาดูนะครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ
อาจจะ
أجوف
อัจวบเรายังอยู่ในอัจวบอยู่นะฮะเรายังอยู่ใน
อาจจะบอก
อัจวบอยู่ แต่ครั้งนี้ นะฮะอัจวบครั้งที่แล้วเราพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาหลักของวิชาซอรอฟก็คือการเปลี่ยน อะไรครับฮาร์ฟุนอิลละถูกไหม โอเคป่ะฮาร์ฟุนอิลละคืออะไรนะ
ครับ
ฮัรฟุลละลิวายา
ลิบอยา
เราเรียกว่า
ฮัรฟุลละ
มีกี่ตัว
สามตัว
สามตัว
อะไรบ้าง
ลิบอยา
ลิวายา
ยังจำแม่นนะโอเคป่ะ ดังนั้นการเปลี่ยนอดีตที่เราเมื่อวานมันใช่ไหมอดีตก่อนหน้านี้ที่เราเรียนเนี่ย ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนฮาร์ฟุนอิลละให้เป็น
อลิฟ
อาลิฟหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการเปลี่ยนวาวและยาให้เป็น
อลิฟ
อาลิฟอันนี้เรียกแบบนะฮู โอเคไหม
ครับ
ในนะฮูก็มีนะแต่เนื่องจากเรามาเจอในซอรอฟก่อนนะฮูก็ข้ามไปเลย โอเคป่ะนะฮูกับซอรอฟ มันเหมือนเป็นคู่ขนาน ไปถึงเป้าหมายเดียวกัน ระหว่างนะฮูกับซอรอฟมันจะมี ถนนตัดถึงกันได้ในบางช่วงบางตอน ดังนั้นอย่าลืมนะฮูและอย่าทิ้งซอรอฟ ใช่ไหมหลายคนคิดว่าซอรอฟไม่สำคัญ ก็เลยไปโฟกัสนะฮูอย่างเดียวเลย และหยิบซอรอฟบางช่วงเข้ามา ทำให้คนเรียนทำไมรู้สึกไง หนัก แต่ไม่กล้าบอก ต้องเรียนอย่างนี้เลยบางทีไม่กล้าบอกไหมครับมันที่เราพูดเขาใช้คำว่าอะไรยาก หนัก ไม่มีใครใช้ว่าเยอะ เข้าใจปะเยอะปุ๊บทิ้งเลยตัดให้มันเหลือน้อย ถ้ายากไม่ได้พยายามให้ทำให้มันง่ายนะ ยากเลิกซะ ถูกป่ะทำยังไงก็ได้ให้ผ่านไปแต่วันนี้เราต้องการบอกว่าสิ่งที่หลายคนเข้าใจว่ายากหลายคนก็ว่าเยอะ เราพยายามล่นจากยากให้เป็นง่ายจากเยอะให้เป็น
น้อย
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 โดยที่ไม่ได้ตัดทิ้งแต่ให้ความเข้าใจและสามารถที่จะ เขาเรียกทำเองได้ด้วยตัวเรา โอเคไหมฮะท่องศัพท์100 คำเยอะไหม
เยอะ
เยอะแต่วันนี้คุณท่องแค่10 คำโอเคป่ะ
โอเค
อีก90 คำทำไมทำเอง โอเคไหม
โอเค
คำหนึ่งทำ10ทำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งนะสร้างจากคำหนึ่งให้เป็น10ความหมาย คุณมี คำกริยา10ตัว ก็มีกริยา10ตัวคุณจะมีศัพท์กี่ตัว
ร้อย
100โอเคป่ะ จากยากจากยากจากเยอะลดให้เหลือ
น้อย
น้อย
น้อยแล้วทำเองได้ด้วยนะนี่คือซอรอฟนะฮะอยากจะให้บอกอย่างนี้และอยากให้เราวางอะไร concept หรือความ ทัศนคติก็ได้นะว่าซอรอฟและนะฮูไม่ใช่เรื่องยากเลย มันอยู่ที่ว่า เข้าใจและจะลงมือทำอย่างไรเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูในเรื่องของอัจวับ ก่อนหน้านี้เราเรียนไปแล้วนะฮะอัจวับก็คือการเปลี่ยนฮัรฟุนอิละให้เป็น
อลิฟ
อาลิฟหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า
เปลี่ยนวาและยา
เปลี่ยนวาว และยาให้เป็นอาลิฟทำยังไงฮะ
จำ
ยังจำอยู่ป่ะ
จำ
อัฟละมีสระ
ฮัรฟุนอิละมีสระ
ก่อนหน้า
ก่อนหน้ามันเป็นฟัตฮะ
ก่อนหน้ามันมีฟัตฮะ
ให้เปลี่ยน
ให้เปลี่ยน
ให้เป็นแบบลิฟ
โอเค โอเคป่ะ
ครับ
เราเรียนอันนั้นเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เราจะมาเรียนว่าจากฮั อัจวับเหมือนเดิม เคยอ่านคำนี้ออกไหมฮะ ไม่มีสระ เราบอกแล้วเรียนซอรอฟมันต้องรู้ว่าอ่านอะไรจริงหรือไม่ คุ้นๆน่ะแต่มันอ่านไม่ออกเพราะอาจารย์เล่นไม่ใส่สระอะไรเลย ถูกป่ะ แต่เวลาใส่ให้อ๋อ เอาใส่ให้ดู อ่านว่า
กุนตุ
กุนตุ
มาจากคำว่า
ก่อนหน้า
เรารู้เลยนะกุนตุก็แปลเราแปลเราเจอมาในฮะดิษก็เจอในหนังสือที่เราอ่านก็เจอกุนตุแปลว่าฉันกล่าวว่าฉันบอกว่าฉันพูดว่าแล้วแต่ถูกไหม มาจากว่ากอล่า แต่ก็ไม่สงสัยอีกอาจารย์กอล่ามันฟัตฮาน่ะนี่มันเป็นดอมมะได้ยังไง และอักษรผมบอกแล้วว่ากริยาน้อยสุดมีกี่อักษร
สาม
3
มากสุดมี
หก
6
นับเลยครับ
1 2
1 2ไอตัวนี้ไม่ใช่กริยาอันนี้เป็นดอมี
เป็นดอมมีด
เราเรียนไปแล้วด้วยถูกปะ
ไอตัวท้ายไป
แล้วมันหายไปไหน วันนี้แหละที่เราจะเรียนอาจวบนะฮะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร และมันอยู่ในกฎไหนของวิชาซอรอฟนะฮะ อ่ะมาดูนิดนึงนะฮะ จาก คำว่ากอวาล่าเดิมทีคำว่า
ก่อน
กอล่าเดิมทีคำว่า
กวะละ
กอวาล่านะกอวาล่าโอเคไหม
กอล่ะ ครับ
ครับผม
กอวาล่าเป็นกอล่าได้อย่างไร
อัฟละมีสระก่อนหน้ามันเป็นฟัตฮะให้เปลี่ยนเป็นอลิฟ
ฮาฟิลละมีสระก่อนหน้าเป็นฟัตฮะ
กลายเป็นอลิฟ
กลายเป็นอลิฟ
มีสระนะวาวมีสระครับเป็นอะไรฮะ
กอล่ะ
กอล่าอันนี้คือตัวใช้ขอวงเล็บไว้หน่อย โอเคยัง
โอเคครับ
แต่เราจะมาดูก่อนก็คือ concept เราเมื่อสักครู่นี้ที่บอกนะฮะฟัตฮะกลายเป็นดอมะได้ยังไง กอฟยังเป็นฟัตฮะอยู่เลย แล้วเป็นดอมะได้อย่างไรนะครับมาดูตัวจริงก่อนตัวจริงนี่ให้เห็นภาพเฉยๆ เราจะได้รู้ไง โอเคไหม
ครับ
กอวาล่าเป็น
กอวาลา
กอวาลาแล้วก็
กอวาลู
กอวาลู
กอวา กอวาลู ใช่ปะ
ใช่ครับ
กอวาลู
กอวาลัต
กอวาลัต
กอวาลาตา
แล้วก็
กอวาลาตา
กอวา
ลาตา
ลาตา
กอวันนะ
กอวัน
กอวา กอวัลนา โอเค นี่คือกอวัลนาถูกไหม
ครับ
มาดู concept ของเราเหมือนเดิมครับฮัรฟุอิลละมีสระ ก่อนหน้าฮัรฟุอิลละเป็น
ฟัตฮะ
ฟัตฮะ
ให้เปลี่ยนฮัรฟุอิลละเป็น
อลิฟ
อลิฟ
ตรงนี้กอวะลาเป็น
กอละ
กอลา
กอวะลาเป็น
กอลา
กอละ
กอ
กอลา
ลาใช่ไหมก็คือกอละกอลากอลูกอลัดกอลาตามาถึงนี่
กอ กอลัด กอลาตา กอลาตู
มันไปไม่ได้จริงๆถูกป่ะอ้าวเปลี่ยนให้ดูก่อนนะ
เกาะเกาะเกาะ
ข้างบนเปลี่ยนอยู่แล้วนะแต่ให้เห็นภาพก่อนว่าเป็นวาวตรงนี้ก็เป็นวาวเหมือนกันแต่เนื่องจาก ที่เราบอกวาวมีสระก่อนหน้าวาว
เป็นฟัตฮะ
เป็นฟัตฮะ
ให้เปลี่ยนวาวเป็น
อลิฟ
อลิฟ
เปลี่ยนเลยครับ สระยังเหมือนเดิมอ่านครับ
กอ
ก่อนหน้า ผมบอกแล้วอาลีฟ
สุกูลกับสุกูลเจอกัน
ถูกต้อง เขาบอกว่าอาลีฟกับฮัมซะแตกต่างกันยังไง
รับสละได้กับรับสละไม่ได้
อลิฟรับสระได้เอ้ยอลิฟรับสระไม่ได้
อลิฟรับสละไม่ได้ฮัมซารับได้หมด
คำว่ารับสระไม่ได้แสดงว่ามันจะต้องเป็นสุกูลอย่างเดียวถูกไหมล่ะ
ถูกต้องครับ
เข้าใจยังนี่แหละที่ผมบอกว่าทำไมไม่พูดอาลีฟกับฮัมซะตัวเดียวกัน มันเป็นอะไรที่อัตโนมัติเขาเรียกว่า เห็นปุ๊บรู้เลยต้องไปสุกูล โอเคยังเป็นตัวสะกดอย่างเดียวดังนั้นตรงนี้เนี่ยเขาเรียกภาษาอาหรับเขาเรียกว่าอิชติมาซากิไน
ครับ อิชติมาซากิไน
เดี๋ยว อันนี้เป็น สีน้ำเงินแล้วกัน เดี๋ยวสีแดงจะได้
แล้วอย่างนี้เวลาถ้าเป็นบทในหนังสือเนี่ยเขาจะเรียกบทอิชติมาซากิไนไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
อ๋อก็ไม่ใช่บทอัจวับ
อาจวบสิ
อัจวับ
อาจวบแต่กฎข้อนี้กฎของอิชติมาซากิไน
แสดงว่ากฎอิชติมาซากิไนจะมีแยกออกไปอีก เราจะได้เจออีกไหมอาจารย์
เจอ
แยกเป็นบทเลย
ที่ไหนก็ได้ คุณไปเจอตรงไหนก็ได้ที่มันอิชติมาซากิไนก็ทำกติกานี้เหมือนกัน
อยู่ในเฟีย
แต่ปัญหาเนี่ยเจอที่ไหนก่อนนะ
เจอในอัจวับ
เจอที่อาจวับ
คุณเล่นคอมพิวเตอร์เจอไวรัส ในโปรแกรมนี้ปรากฏว่าไวรัสมันฝังอยู่เปิดโปรแกรมอื่นเจออีกคุณทำไงฮะก็ฆ่าไวรัสแบบนี้เหมือนกับฆ่าในโปรแกรมเมื่อกี้ วิธีการฆ่าเหมือนกัน แต่เจอที่ไหนอีกเรื่องนึง เราเจอไหนก่อนฮะเจอในอาจวบ
อัจวับ
วิธีการแบบนี้เลยถ้าไปเจอในนากิสถ้าไปเจอในนู่นในนี้ก็ทำตามนี้เลยครับ โอเคป่ะล่ะ
โอเคครับ
เพราะว่าเราเรียนไล่มามันไม่เจอมาเจอตรงนี้ไง มีใครเรียนจากนากิสขึ้นไปหามิซาน
ไม่มี
มีคนเขาเรียนจาก1ไป2ไม่ใช่สักจาก5ไป4ไป1ไม่มี ถูกป่ะล่ะนะโอเคตรงนี้แน่นอนนะฮะอาลิฟเป็นสุกูลนะ ที่เราเข้าใจอยู่
ครับ
จุดนี้เขาเรียกอะไรฮะ
จำชื่อยาวจำไม่ได้
อิจิติมะเนี่ยสองอันไม่ใช่ตานะ
อิจติมะ
เขาเรียกว่า
อิ
อิจิ
อิเจ
ติมะอิจติมะแปลว่ารว
รวม
รวม
มอิจติมะ
ยามะ
อัส
อิจติมะ
ซากิไนนี
อัสซากินัย
กู ซากินสระสองตัว
ซากินสองซากินไง
อ๋อสุกุลสุกุล
นะ
ซากินมาจากคำว่าสุกูลแล้วสุกูลนี่มี
สุกูล สองสุกูลเนี่ย
สองสกุล
วิพจน์
ตัสนียะไง
ก็เป็นซากินัย
ซากิไน
รวมสอง
อิจติมะซากิไนสองซากินเจอกัน
สุกูล
สองสุกูลเจอกันอ่านได้ไหมอ่ะ
อ่านไม่ได้
อ่านไม่ได้เมื่ออ่านไม่ได้ทำยังไงเขาบอกเมื่ออ่านไม่ได้ให้ดู ว่าตัวหนึ่งตัวใดเป็นฮัตฟุยละไหม
อืม
ถ้าเป็นตัดฮัตฟุยละก่อนเลยครับ ตัดฮัตฟุยละทิ้งเลย โอเคป่ะ ก็เป็น
ก่อนหน้า
เร็ว
ก้อนนะ
ก้อนหน้า ก้อนหน้าโอเคป่ะ
ครับ
ทีนี้
โอเคครับ
ฮัตฟุยละที่ถูกตัดทิ้งเนี่ย
มันเป็นวาล์ว
ถูกต้องที่ผมให้เป็นอาลิฟเพราะว่ามันมาจากไหนคุณต้องรู้ก่อนที่เราเขียนเนี่ยที่ไม่เปลี่ยนเพราะให้รู้ว่ามาจากไหนถูกไหม
อ่าฮะ
ครับ
เมื่ออาลิฟตัวนี้ก็คือตัว
ว้าว
วาล์ว
วาวเพื่อต้องการให้รู้ว่าฮัตฟุยละที่ถูกตัดทิ้งไปเป็นวาว จึงเอาสระที่สอดคล้องกับวาวที่เหมาะสมกับวาวเอามาใส่เพื่อเราจะได้รู้ว่า ไอตัวที่ถูกตัดทิ้งไปนั้นเป็น
ตัวที่ถูกตัด ว้าว
วาวดังนั้นวาวต้องการสระอะไร
ดมมะ
มา
ตอมมะจึงกลายเป็น
กุลนะ
กุลนะ
อ๋อ
กุลนะ
อ๋อ
โอเคยัง
อ๋อ
นะฮะ ตัวนี้ อาลิฟตัวนี้มาจาก
วาว
วาว
วาวโอเคป่ะส่วนดัมมะตัวนี้ให้รู้ว่า
ตัดวาวไป
วาว
ตัดวาวไป
โอเคยัง
โอเคครับ
โอเค
นี่แหละครับ ทีนี้มาดูในอัจวบ อัจวบครั้งที่แล้วผมให้ไป3ตัวตัวอย่าง จำได้ไหม
จำได้ครับ
กอล่าอยู่ในบับอะไร
รับนาซอรอ
นาซารอยาซุรู บาอาอยู่ในบับ
ดอรบะ
ดอรบายะตริบูเวลาพูดพยายามพูด
รอบ่อย
อ๋อ
คู่กัน
ครับ
นะฮะวิธีการเรียนสุลาซีมุญัรรอดเนี่ยควรจะนะ บอกมาดีและมุดอเราะห์ควบคู่กันไปอย่าบอกมาดีอย่างเดียว นะเข้าใจปะ นะมันจะได้ฝึกเราไปในตัวแล้วเราจะคล่องไปในโดยอัตโนมัตินะฮะและอันที่3คอฟา
ซามิอายัสมาอู
สี่
ซามิอายัสมาอูนะครับมาดูตัวที่2อันนี้เข้าใจยัง
อายัสเมา สอง
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจนะฮะมาดูตัวที่2จากคำว่าบายาอา โอเคป่ะ
เล็ก
บายานะผมไม่ต้องผ่านแล้วนะเหมือนกันเลยเพียงแค่เปลี่ยนวาวให้เป็น
ครับ
อลิฟ
อลิฟ
ยายายา
ใช่เปลี่ยนยาเป็นวาวเป็นยาใช่ไหมอาจวบเหมือนกันไง
ครับ
ครับ
แต่เนี้ยอาจวบวาวีอันนี้เป็นอาจวบยาอี
ยายา
อย่า
ใช่
ยาอีไงเป็นตัวยานี่วาวี
อ๋อใช่ใช่
เอา
วาววาววาวุนยาอุน
เขาเรียกวาวี่จริงเหรอ
ยาวีใช่ใช่ ก็วาวไงวาวเขียนยังไง
อาจจะว่าวาวี่
วอวนไง
วาวีวาววาวยาก็คือยา
กำลังเขียน
ยาอี้
ยาอุนไงวาวุน วาวีก็เป็นวาวยาอีก็เป็นยา อลิฟอีไม่มี เข้าใจยัง
อ่า
เดี๋ยวต่อไปอย่างที่ผมบอกไง ฮัมซะตุลเขาเรียกมะมูซุลฟา
อ๋อ
มะมูซแปลว่าอะไร
สมมติก็มีฮัมซะ
มีฮัมซะ
อยู่ตัวหนึ่ง
มะมูซุลฟามีฮัมซะอยู่ที่
ฟา
ฟา
ฟาเห็นยัง อัจวับวาวีแต่แสดงว่าอัจวับนี้มี
วอ
วาวอัจวับยาอี
วาว ยา
เมีย
อันนี้เขาเรียกว่า ศัพท์เทคนิค ที่เขาใช้กัน ในซารอบ ถูกว่าต่อไปเขาไม่บอกหรอกอัจวับเฉยๆบางทีเขาบอกอัจวับวาวีอ๋อแสดงว่ามันเป็นวาว อัจวับยาอีแสดงว่าอัจวับตัวนี้มาจาก
ยา
ยา โอเคนะ
ครับ
อันนี้มาดูครับเป็นตัวยา เจอกับดอมีรรอฟมุตะฮัรริกจำได้ไหม
จำได้
จำได้
ตั้งแต่ตัวที่6ถึงตัวที่ 14จำได้ปะ
อืม จำได้ครับ
อันนี้นูนอะไรเขาเรียก
นูนิสวะ
นูนิสวะ
ทำไมผมยกนูนนิสวะอย่างเดียวเพราะตั้งแต่นูนนิสวะจนกระทั่งถึง
นูน
อะไรนามุตะกัลลิมเนี่ย
นูนนา
มันเหมือนกันหมดเลย กุลนาใช่ไหม
ครับ
ครับ
กุนตากุนตุมากุนตุ้มกุนตี้กุนตุมากุนตุนนากุน
ตุม กุนตุน
กุนตุ
ตู้
กุนนา
กุนนา
เห็นยัง มันเหมือนกับเปลี่ยนข้างหลังอย่างเดียว นะที่ผมเคยบอกก่อนหน้านี้นะบทก่อนหน้านี้ไปดูตาตุมาตุ้มตี้ตุมาตุนนาตู้นาจำได้ไหม
จำได้ครับ
ได้
เอาตัวหลังอย่างเดียวไง ถูกป่ะข้างหน้ามันเหมือนกันหมดเลยดังนั้นมาดูคำว่าบายาอา ถูกครับเจอกับ อะไร
เจอกับนูน
นุนนิสวะ
นูน นิสวะ
นิสวะ
นะฮะ ก็เป็น เร็ว
บายะอาเป็น
บายาบายะนะ
บายะ
บายะหน้า
นะ ถูกไหม
ครับ
วิธีการดูง่ายๆตรงนี้นะฮะให้ concept นิดหนึ่งว่าซุลาซีมุจารอดกริยามีกี่ตัว
สาม
สามตัว
3 ตัวถ้าเจอกับพูดถึงมาดีนะฮะถ้าเจอกับนูนนิสวะตั้งแต่นูนนิสวะลงไปเนี่ย ตัวสุดท้ายให้ใส่สุกูลเลย ตัวสุดท้ายให้ใส่
สุกุล
สุกู
สุกูลเลย แล้วตามด้วยหน้าอัตตาตุมาตุ้มติแล้วแต่เราจะใช้ตัวไหน วิธีการ ใช้ภาษาอาหรับง่ายๆ และพูดง่ายๆเลยซะฮาบะ ดูคำว่าซะฮาบะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ซะฮาบะ ถูกไหม
ครับ
ตู้แปลว่าฉัน นาแปลว่า
เรา
เรา
เราต้า
ท่าน
สองท่าน
โอเคยัง ซะฮาบะแปลว่าไปฉันไปว่าไง
ซะฮับตุ
ซาฮับตุ
เราวิธีการก็คือเปลี่ยนตรงนี้เป็นสุกูลแล้วตู้แปลว่าฉันก็ใส่ตู้ไปเลย ง่ายๆเลยฟาตาฮะเป็น
ฟัตตะตุ
ฟาตะตุ
ฟาตาตู ซามิอาเป็น
สามิตุ
สมิอะตุ
ตุ
ฮาซิบะเป็น
ฮัสซิตุ
ฮะซิตุ
การุมาเป็น
การุตุ
การุตุ
การุได้ไงการุม
การุ
การุตุ
ตรงนี้แม่การุมาเห็นไหม นี่วิธีการง่ายๆไม่ต้องอะไรเลยเราผันยังไม่ได้ใช่แต่มันมีสูตรในการที่ทำให้ง่ายขึ้นไวไม่ใช่ง่ายไวขึ้น
ครับ
มันก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพราะหลายคนบอกโอ้ต้องผันแล้วคิดดูจะถามคนทีต้องมานั่งผันเดี๋ยวท่านใช่ไหมท่านผู้ชายใช่ไหมเดี๋ยวก็รับซาฮาบะซาฮาบะซาฮาบะโอ้โหนับอยู่อย่างเงี้ย แล้วเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ พอดีนู่นแหละนั่งแท็กซี่ไปตามไปถามเขา มันไม่ต้องนะฮะมันมีวิธีการสั้นๆนะครับแล้วก็รวดเร็ว สามารถทำได้นั้นเช่นเดียวกันเจอกับนูนนิสวะเนี่ยเหมือนกันตัวอินถูกไหมใส่สุกูลเลย บายะอาเป็น
บายะนะ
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 โอเคป่ะ
ครับ
ผมคงไม่ต้องเขียนนี้ทั้งหมดนะ เอาตรงนี้เลยไปไหนตรงนี้เลย
ครับ
บายะนะ บายะอาเดิมทีเป็นบาอาได้ไงครับ
ฮัฟฟุลอิลลาครับ
มีฮะฟิลละ
อัลฟิลา
มีสระ
มิสระตัวหน้ามันเป็นฟัตฮะ
มีสละแล้วนำหน้ามันมีฟัตฮะ
กฎนี้เจอที่ไหนใช้ได้หมดเลยดังนั้นมาดูตัวนี้ฮะฮัฟฟิละมีสระก่อนหน้าฮัฟฟิละเป็น
ฟัตฮะ
ฟัตฮะ
ฟัตฮะให้เป็นฮัฟฟิละเป็น
อลิฟ
อลิฟ
ลีฟ
คือเปลี่ยนจากตัวนี้มาอยู่แล้วถูกไหม ก็กลายเป็น
บา
บา
บานะ
บานะ
บา
ตัวนี้เป็นสุกูลฮะ สุกูลสองตัวเจอกันเราเรียกว่า
ติมะอัสซา
อิชิมา
อิชติมาซากิไน
กินัย
ซากินะ
สองซากินเจอกัน สองซากินเจอกันทำยังไงครับ
ตัดอลิฟ
ตัดอลิฟ
ให้ตัด
ตัดฮัรฟุอิลละ
ฮัลฟิลา
ฮัรฟุอิละทิ้ง ตัวนี้ตัวไอไม่ใช่ฮัรฟุอิละ
ครับ
ถูกไหมตัดฮัรฟุอิละทิ้งเลย อันนี้ไม่ใช่วาดการ์ตูนนะ มีลูกตาด้วยตัดฮัรฟุอิละทิ้งเหลืออะไรครับ
เป็นบะหน้า
บะนะ
บะหน้าโอเค
บะนะ
เริ่มได้แล้วนะ บะหน้า นี่บะหน้าอย่าลืมครับตัวอลิฟตัวนี้เดิมทีคือ
ตัวยา
ตัวยาเพื่อให้รู้ว่าตัวที่ถูกตัดทิ้งไปเป็นตัวอะไร
ตัวยา ตัวยา
นะจึงใส่สระให้สอดคล้องกับตัวนั้น อะไรตัดทิ้งไปฮะ
ยา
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 ยาตัดทิ้งไปจึงกลาย
บิหน้า
บินะ
เบีย สระที่คล้องกับยาเหมาะสมกับยาคือสระ
กัสรอ
กัสรอ
กัสเราะก็กลายเป็น
เบียหน้า
เบียหน้า
ยา
เก็ตยัง
เก็ตครับ
โอเคนะฮะอ่ะมาดูก่อน เบียหน้าตัวนี้ เบียหน้าตัวนี้ไปหาใครเร็ว
เบียนาไปหา
เบียหน้าไปหา
อายา
ยาครับ
ไปหายาดูเหมือนกันไหนเบี้ยหน้านี่
ยา ครับ
ตัวกัสเราะใช่ไหมไปหา
ครับ
ยา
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 ยา ต่อครับ
ตัว
ก็
ตัว
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวที่ตัดออก
ตัวอลิฟอลิฟ
ตัวลิฟ
ไปหายา
ตัวอลิฟ
อลิฟไปหายา
ไปหาเพราะมันมาจากยาใช่ไหมมันไม่ใช่อลิฟนะแล้วอย่าบอกตัดอลิฟนะฮะไม่มีตัดอลิฟ
ยา ครับ
เพราะ สุลาซีมุญัรรอดเนี่ยมันต้องมีสระหมดเลยถูกปะ เข้าใจยัง
ครับ
ยกเว้นไลซ่าตัวเดียว ไลซ่าเป็นเฟลุนมาดีที่อินกะลิมะเป็นสุกูล นอกนั้นไม่มี เข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
เฟลุนในกริยาในภาษาอาหรับเนี่ยไอ้กะลิมะต้องมีสระ
อิงกะลีมาต้องมีสระ
ตัวกลางต้องมีสระไง
ใช่ใช่
ถูกบังคับไว้
ต้องไงต้องมี
ฮะ
ใช่ไหมฟาตาฮะมีไหมนาซอรอมีไหม
มี มี
ไลซ่าล่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ไหลซะไม่มี
สุกูน
ยาไม่มี
เพราะยาเป็นสุกูล
ไลซ่าเป็น สุกูลไลซ่าไลซาไลซูไลซัตไลสตา
คำเดียวในโลกเลยอาจารย์
คำเดียวนะ แล้วผันมาดีมุดอแรไม่มีด้วยอัมไม่มี เห็นไหมดังนั้นจำง่ายๆเขาบอกอ้าวกอล่าล่ะกอล่าก็เป็น สุกูลอ่ะอลิเป็นสุกูลรู้ได้ไงอ่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่มันมีสระไหม
มีรากศัพท์คำเดิม
มีครับ
มีแต่มันถูกเปลี่ยนไง มันถูกเปลี่ยนเพราะมันมีกฎของอัจวับมาอยู่จริงปะ
ครับ
กฎข้อนี้มีอยู่คืออะไร
คือ
ฮาฟิละมี
คือฮัรฟิลละมีสระ
เวลามีสระ
ก่อนหน้าเป็น
หน้าฮัรฟิลละเป็นฟัตฮะ
เป็นฟัตฮะ
ฟัตฮะมันเปลี่ยนเป็น
มันถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วเดิมทีมันมีสระของมัน แต่ไลซ่านี่มันจะมาอย่างนี้เลย เข้าใจยัง
เป็นอัจวับเหมือนกันแต่ว่าเป็นอัจวับยกเว้น
มันเป็นกริยาที่มีสุกูลอยู่ที่ไอินกะลิมะ
คำเดียว
คำเดียวนะ ไลซ่าผ่านไปแล้วนี่
ครับ
ใช่ไหมการหน้าไว้ขวาทุฮาการหน้าซอรอไลซ่าเนี่ยตัวนี้แหละนะโอเค
อ๋อใช่
งั้นตัวนี้ก็คือตัวอะไร ตัวนี้
ตัว
ไปไหนละ
ยา
ตัวนี้คือตัว
ยา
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 ยา โอเคไหม
เอ
อีกคำหนึ่งที่เราบอกไปในอัจวับมี3ตัว อัจวับนี่กริยาที่มาในอัจวับส่วนใหญ่จะมา3บับ บับนาซอรอบับฟัต
ดรบะ
ดอรบะและบับ
ซามีอะ
ซามีอามาดูตัวนี้ครับคำว่า
สามีอะ
ขอ
คอวิฟะ
คอวิฟา คอวิฟา
ขอวิฟนะ
โอเคป่ะสังเกตไหม นี่เป็นยานี่เป็นวาวอันนี้ก็เป็นวาว มันวาวสองบับ บับหนึ่งมีวาวสองตัวนะ ถูกไหมไม่ใช่บับหนึ่งตัวเดียวมีสองบับที่มีวาวจะทำอย่างไร มาดู เจอกับเหมือนกันฮะเจอกับ นูนก็กลายเป็น
อิสวะ
ขอวิฟนะ
ขอวิ
คอ
คอ
ฟนะ
วิฟ
วิฟ
นะ
หน้า
คอวิฟ
หน้า
นะ
หน้า ทำไงต่อ
มีฮัรฟุลอิลละที่มีสระ
ตัดอัลฟิลลาทิ้ง
แทน
หน้าฮัรฟุลอิลละเป็นฟัตฮะก็เป็นคอฟ
อลิฟ
อันนี้ที่เราเปลี่ยนเพื่อให้เห็น
หน้า
คอฟนะ
ภาพ โอเคปกติมันก็คอฟ้าคอฟัดถูกไหม
ครับ ครับ
คอฟัดคอฟ้าคอฟ้าคอฟูคอฟัดคอฝาตาถูกไหม
ครับ
ทีนี้มาดูตรงนี้
คอ
เป็นคอ
หน้า
ตัวนี้ทำไมมัน
โค้งเยอะ
ไข่โค้งเนี่ย เอาโค้งสั้นๆพอละ
أيوة أيوة
โอเคป่ะ อันนี้ก็เป็นคอ
คอฟหน้า
ขอบนะ
คอฟหน้า เห็นไหม
ครับ
คอฟหน้า มีสุกุลเหมือนเดิมอย่างที่บอก
ครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
อิจติมาซากินัย
นูน อิจิมัสซากิไน
อิสติมาซากิไนคือหมายถึง
ซากินะ
สองสุกูล
สองซากินสองสุกูลเจอกันต้องทำไง
สอง มารวมกัน ตัด
ตัดฮัส
ฮัรฟุอิลละทิ้ง
ฮาฟุละ
บิลละ
จำไว้นะฮะไม่ใช่ตัดทิ้งหนึ่งตัวหลายคนแปลว่าตัดทิ้งหนึ่งตัวไม่ใช่ สองตัวมันจริงต้องตัดทิ้งหนึ่งตัวก็จริงแต่เราต้องบอกตัดอะไรทิ้งต้องดูก่อนมันมีฮัตฟุยละไหมนะฮะตัดทิ้งหนึ่งตัว
ฮัสบิลละ
โอเคปะเหลือ
คอฟนา
คอฟ คอฟ
คอฟนะ คอฟนะเดี๋ยวคำว่า
คอฟ
คอฟนะใช่ไหมคอฟนะ
ไม่ใช่
มันก็ไปซ้ำ
ไม่ซ้ำ
อ่ะ อ่ะ
ใช่ไหม เนื่องจากบทข้อนี้ ในอัจวะมีแค่3บาบไง
ใช่
นาซารอดอรบาและ
ซามีอา
ซามีอา
ซามิยะ
เขาบอกว่าตรงนี้ไม่เกี่ยวกับวาวหรือยาแล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องบาบเพื่อให้รู้ว่ามันอยู่ในบาบของซามีอาผมพูดถึงมาดีนะฮะ พูดถึงมาดีนะฮะซามีอาอินกาลิมะในเฟลุมุดอระอินกาลิมะดูสระนี่เป็นฟัตฮะนี่ฟัตฮะแต่นี่เป็น
มาดี
คัสรอ
กัสรอ
กัสรอนะเพื่อให้รู้ว่ามันอยู่ในบาบซามีอา จึงใส่สระกัสรอ ไม่ใช่เพื่อแสดงถึงว่ามันเป็น วาวหรือยาแต่แสดงว่าอินกาลิมะเป็นสระ
อยู่ในบาร์
กัสรอ
กัสรอจึงให้เปลี่ยนนี้เป็นกัสรอก็กลายเป็น
คิฟนา
คิฟนะ
คิฟนะ โอเคอะ
ครับ
กัสรอตัวนี้มาจากไหนครับ
ซามีอา
มาจากวาว
ไม่ใช่วาว
กัสรอของวาว
ซามีอา
สามี
มาจากบาบนี้เลย
อ๋อ ของอิฟา
ไม่ใช่วาวนะ มาจากทั้งบาบนี่คือบาบสามีอา ส่วนอาลิฟตัวนี้แน่นอนครับมาจาก วาวแน่นอน
ว่า
อืม
ก็คือเปลี่ยนจากฮัตฟีลั่นนั่นแหละ เห็นป่ะแต่แตกต่างดูข้อแตกต่างนะฮะดูข้อแตกต่างอันนี้มาจากยาอันนี้มาจากวาวแต่อันนี้มาจากบาบสามีอา
อ่า
โอเคป่ะ
โอเคครับ
เพื่อให้มันมีข้อแตกต่างแต่นั้นไม่ใช่เห็นกัสรอปุ๊บโอ้ยยาชัวร์เลย ไม่ใช่ ต้องดูให้ดี นะฮะมันอยู่ในบาบสามีอาไหม เราต้องย้อนกลับไปถึงตัวเดิมให้มัน ให้ได้ว่าตัวเดิมมันอยู่ในบับอะไร
เปิดกล้องหมด
โอเคป่ะ
ของอิฟา
ผ่านไหม
ผ่านครับอาจารย์
เพราะปกติแล้วกอล่าบาอาคอฟาบทก่อนหน้านี้ที่เราเรียนไป ดูเหมือนไม่มีข้อแตกต่างแต่จริงแล้วข้อแตกต่างดูฮะเยอะไหม
เยอะ
โอเคป่ะนั่นถึงบทการเรียนสรอวันนี้เขียนอะไรมาปุ๊บไม่มีสระเราอ่านได้ยัง
อ่านได้
อ่านได้
เราอ่านเพราะเรารู้แล้วว่าอ๋อมันมาอย่างนี้เองที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ ถูกป่ะไม่ได้อ่านเพราะติดปากแต่อ่านเพราะว่ารู้ที่มาที่ไปจริงๆนะครับ โอเค
โอเค
นะฮะอินชาอัลลอฮ์